เจ้าหันมาปฏิบัติความดีและทำสมาธิให้จิตใจผ่องใส พระเดชพระคุณหลวงพ่อจึงจัดการให้ดิฉันได้บวชโดยให้สมาทานรับศีลแปดพร้อมกับอบรมสั่งสอนให้ดิฉันสำรวมและ <coughs> ระมัดระวังในศีลให้มากตลอดระยะเวลา1 เดือนที่ภาวนาตัว บวชท่านสอนให้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นให้สม่ำเสมอและใช้เวลาว่างศึกษาธรรมะและชำระจิตใจให้สะอาดด้วยการปฏิบัติสมาธิเพื่อที่การบวชในครั้งนี้จะได้เป็นการถวาย บูชาคุณพระรัตนตรัยได้อย่างสมบูรณ์นับแต่วันนั้นเป็นต้นมาอาการป่วยของดิฉันดีขึ้นเรื่อยๆดิฉันพยายามรักษาโรคหัวใจของตัวเองด้วยการทำสมาธิแทนการรักษาด้วยยา ในระหว่างนั้นมีน้องที่ปฏิบัติสมาธิด้วยกันและเป็นผู้หวังดีต่อดิฉันท่านหนึ่งช่วยแนะนำยาไทยที่รักษาโรคเนื้องอกในท้อง ซึ่งดิฉันกำลังเป็นอยู่และไม่ยอมรักษาด้วยคิดว่าเป็นผลของกรรมที่ <coughs> ตัวเองทำมาในอดีตและจะชดใช้กรรมนั้นให้หมดในชาตินี้ ดิฉันเอายามาแล้วแต่ก็ไม่ได้ทานสักทีมีความรู้สึกสังหรณ์ใจอย่างไรบอกไม่ถูกได้แต่ตั้งใจว่าข้อยังชั่วจากอาการโรคหัวใจและจะทานเพื่อฉลองศรัทธาท่านผู้หวังดีหลังจากบวชได้ไม่กี่วันน้าชายที่อยู่บ้านใกล้กันเสียชีวิตลงด้วยโรคเบาหวานและโรคไตมีการสวดอภิธรรมและตั้งศพที่วัดเย็นวันนั้นดิฉันคิดที่จะทานยาจึงบอกกับแม่ว่าจะทานยารักษาโรคเนื้องอกในท้องทั้งที่ใจยังไม่อยากทานวันนั้นใครๆในบ้านพากันไปวัดเพื่อช่วยงานศพเหลือแต่ดิฉันกับแม่และลูกสามีเตรียมแต่งตัวจะไปที่วัดแต่ดิฉันบอกเธอว่าวันนี้อย่าไปเลยอยู่บ้านเป็นเพื่อนกันหน่อยหากเกิดไม่สบายขึ้นอีกแม่คงจะยุ่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรดลใจให้พูดอย่างนั้น <coughs> สามีจึงตกลงใจว่าจะไม่ไป ดิฉันทานยาไปได้นิดเดียวก็ไม่อยากทานประมาณ10 ถึง 15 นาทีหลังจากนั้นก็รู้สึกใจสั่นจึงเข้าไปนอนในห้องสักครู่นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้สวดมนต์ทำวัดเย็นจึงลุกขึ้นสวดมนต์ อาการเริ่มแย่ลงเรื่อยๆหัวใจเต้นเร็วมากขึ้น แต่สวดมนต์ได้จนเสร็จรู้สึกหายใจขัดๆจึงเรียกลูกสาวให้ไปบอกแม่ขณะนั้นดิฉันรู้สึกตัวตลอดเวลา มีความรู้สึกว่าหายใจวาบวาบติดๆกันหลายครั้งจึงขอยาแก้โรคหัวใจทานเข้าไปอีกตอนนี้ยิ่งแย่ลงกว่าเก่าตัวชักจะแข็งและตาค้างแต่ก็ยังมีสติอยู่ แม่เข้ามาใกล้ๆนั่งใกล้ๆคอยบีบมือและเท้าให้เพื่อให้เลือดเดินได้สะดวกสามีก็นั่งกระวนกระวายใจอยู่หน้าห้องดิฉันบอกว่ายังไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงแต่ความรู้สึกในขณะนั้นรู้ตัวว่าวันนั้นเป็นมากคงจะไม่รอดแน่ นึกถึงตัวเองและวันเวลาที่ผ่านมาในชีวิตว่าเกิดมานี้เป็นทุกข์เหลือเกินลำบากมาก็หลายครั้งซ้ำยังมีโรคประจำตัวติดมาแต่เกิดทำให้ป่วยไข้ไม่สบายอยู่เรื่อย ทุกทั้งหลายที่เกิดขึ้นในชีวิตนี้เป็นผลของอกุศลกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตแม้ชาตินี้จะไม่ค่อยได้สร้างกรรมชั่วใดๆไว้ <coughs> ก็ยังคงต้องเสวยกรรมชั่วที่ทำมาในชาติก่อนอย่างไม่มีการหลีกเลี่ยง แต่ถึงอย่างไรก็ตามก็ยังได้ฉลองคุณเลี้ยงดูพ่อและแม่ทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีได้ช่วยเหลือสามีประกอบการงานไม่ทอดทิ้งเขาในฐานะเป็นผู้ร่วมทุกข์ร่วมสุขมาโดยตลอดได้ทำหน้าที่เป็นเมียโดยสมบูรณ์แล้วได้สั่งสอนอบรมเลี้ยงดูลูกให้เขาเป็นคนดีมีศีลธรรมเท่าที่ปัญญาของคนโง่ๆของเราผู้เป็นแม่ จะพึงสั่งสอนเขาได้กุศลผลบุญก็ได้กระทำมาโดยสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้บวชเพื่อถวายบูชาคุณพระรัตนตรัยที่ได้ตั้งใจไปแล้ว ภาระทั้งหลายในโลกนี้ได้ ทำลงหมดสิ้นไม่มีอะไรให้เป็นห่วงอีกต่อไป ขณะนี้หากหลับตาลงเมื่อใดคงจะตายแน่นอนตาเริ่มจะปิดลงทุกๆทีแต่ก็พยายามฝืนไว้ตัดสินใจบอกแม่ว่าไม่มีอะไรให้ห่วงอีกแล้วแต่ขอไหว้พระและสมาทานศีลให้บริสุทธิ์เป็นครั้งสุดท้าย แล้วก็เริ่มตั้งใจสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยเริ่มรับศีลไปได้เพียง6ข้อปากก็แข็งสวดมนต์ต่อไม่ได้มือเท้าและตัวแข็งไปหมดทุกส่วน งอเข้ามาพนมมือกันก็ไม่ได้ตัดสินใจเป็นครั้งสุดท้ายสมาทานศีลที่เหลืออีก2ข้อจนครบใจสั่นจนรัวไปหมดลมหายใจเริ่มขาดเป็นห่วงๆเหมือนกับ ใจจะขาดได้ยินเสียงแม่ร้องไห้พูดว่าทำใจดีๆนะลูกนึกถึงพระไว้นึกถึงพระพุทธหลวงปู่ทวดไว้นะลูก <coughs> และเสียงสามีก็บอกว่าไปโรงพยาบาลเถอะต่อเขาว่าอย่าเลยไม่มีประโยชน์แล้ว มั่นใจว่าเราตายแน่วันนี้ตายก็ต้องตาย เราไม่มีห่วงอะไรอีกแล้วนี่ชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาด้วยผลแห่งกรรม เราก็เหมือน กันเราต้องทำหน้าที่ของเราครบถ้วนแล้วและไม่มีภาระอะไรให้เป็นห่วงอีกร่างกายนี้กำลังจะพังและไม่มีประโยชน์สำหรับเราอีกต่อไปไม่เป็นสาระสำหรับเราอีกทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาไม่ใช่ของเราทั้งสิ้นพอแล้วสำหรับความทุกข์ในชาตินี้เราไม่ต้องการอีกแล้ว คิดได้แล้วก็เริ่มทำสมาธิทั้งที่ยังนอนตัวแข็งทื่ออยู่อย่างนั้นแปลกใจตัวเองที่ยังมีสติสัมปชัญญะตลอดเวลาเริ่มต้นสวดอิติปิโสภควาเพื่อบูชาพุทธคุณสวดไปในใจเรื่อยๆอยู่บทเดียวเท่านั้นตาก็ปิดใจจะขาดให้ได้สำนึกในขณะนั้นรู้ว่าความตายเป็นอย่างนี้เองแต่เราก็ไม่รู้สึกกลัวเลยและพร้อมที่จะตายในขณะนี้แล้วนึกถึงความดีที่ตัวเองทำมาในชีวิต และนึกถึงศีลบริสุทธิ์ที่ได้รับ เมื่อครู่สติยังมีอยู่ครบถ้วนแต่ร่างกายนั้นไม่ไหวแล้ว <coughs> ทันใดนั้นจิตก็เป็นสมาธิมากขึ้นไม่ได้ยินเสียงคนรอบข้างอีกต่อไปเพราะไม่มีกังวลอีกแต่กลับได้ยินเสียงสวดอิติปิโสขึ้นพร้อมๆกันหลายคนก้องอยู่ในหูทั้งๆที่ขณะนั้นตัวเองหยุดสวดมนต์แล้ว ความรู้สึกในขณะนั้นไม่มีทุกขเวทนาใดๆจิตเริ่มจับภาพพุทธรูปเป็นแก้วใสอยู่ข้างหน้าสว่างขึ้นเรื่อยๆและขณะนั้นก็ได้กลิ่นธูปที่แม่บอกให้สามีไปจุดมาวางไว้ให้ใกล้ใกล้ความอึดอัดในตัวไม่มีแล้วหายใจได้สะดวกขึ้นรู้สึกตัวเบาเคว้งคว้างใจยังคงจดจ่ออยู่กับภาพพระแก้วใสตรงหน้าสักครู่หนึ่งสมาธิก็คลายลงร่างกายที่แข็งค่อยๆบรรเทาลงไปด้วยจึงบอกกับสามีว่าขอให้ช่วยยกพุทธรูปมาตั้งไว้เห็นทีเถอะ เธอรีบไปยกพระพุทธรูปมาตั้งไว้ตรงหน้าและบอกกับเขาว่าเหมือนกับเธอจะรู้ใจฉันจึงยกพระแก้วใสองค์ที่ชอบแต่เล็กมาวางให้เมื่อสักครู่นี้ท่านมาโปรด แล้วก็หลับตาทำสมาธิต่อภาพพระแก้วใสเริ่มชัดขึ้นและสว่างไสวขึ้นเรื่อยๆจิตใจปลอดโปร่งมากไม่รู้สึก ถึงความอึดอัดและทุกขเวทนาอีกต่อไปใจยังคงนิ่งอยู่กับภาพพระอย่างเป็นสุขนานเกือบ2 ชั่วโมงอาการทั้งหลายคลายลงเกือบหมดรู้สึกตัวว่าออกจากสมาธิแล้วแต่ตัวยังคงแข็งทื่อราวกับหุ่นความสบายใจเกิดขึ้นมากมาย ไม่มีความทุกข์กับอาการป่วยเลยพอรู้สึกตัวก็ลืมตา ขึ้นสวดมนต์บทอิติปิโสจนจบทั้ง3ห้องนึกถึงพระบารมีขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เสด็จมาโปรดและช่วยให้หายจากทุกขเวทนาเห็นแม่และสามีพากันนั่งสมาธิอยู่ใกล้ๆด้วยไม่รู้ว่าจะช่วยอย่างไรได้ นอกจากขออาราธนาบารมีของสมเด็จพระผู้มีพระเจ้าหลวงปู่ทวดและพระเดชพระคุณหลวงปู่ดูให้มาช่วยเท่านั้นหลังจากวันนั้นเป็นต้นมาอาการป่วยด้วยโรคหัวใจก็ค่อยๆหายไปเรื่อยจนทุกวันนี้เป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้ว ที่ดิฉันไม่ต้องอาศัยยาช่วยและไม่ต้องไปหาหมออีกเลยสิ่งที่เกิดขึ้นวันนั้นทำให้ดิฉันสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่า <coughs> จงอย่าได้สัญญาอะไรพล่อยๆกับสิ่งที่เคารพบูชาเป็นอันขาดเพราะถึงแม้ท่านจะไม่เอาโทษแต่ก็เป็นกรรมที่ติดตัวอย่างแน่นอนความตายได้เข้ามาถึงตัวจนตัวเองรู้สึกได้เดชะพระบารมีของสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าที่ทรงประทานพระเมตตาให้ดิฉันรู้ สำนึกในความผิดของตัวเองเสียก่อนและสามารถมีสติที่จะวางความยึดมั่นในร่างกายในบุคคลที่รักและทรัพย์สินใดๆลงเสียได้มิฉะนั้นดิฉันคงมีนรกเป็นที่ไปอย่างแน่นอน กระทั่งทุกวันนี้ <coughs> ดิฉันได้มีโอกาสไปนมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีพระสุธรรมยานเถระที่วัดท่าซุงและได้ฝึกมโนมยิทธิดิฉันก็ยิ่งมีความเลื่อมใสศรัทธาและซาบซึ้งในพระพุทธศาสนาและพระรัตนตรัยมากขึ้นเรื่อยๆได้เข้าใจในธรรมะของพระพุทธองค์ที่ทรงสอนให้ละสักกายทิฏฐิคือความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายให้ได้ ด้วยความโง่เขลาเบาปัญญาของดิฉันเองที่ไม่เคยเข้าใจเลยตลอดเวลาที่ผ่านมาถึงแม้พระเดชพระคุณหลวงพ่อผู้เป็นครูบาอาจารย์ทั้งหลายจะพร่ำสอนก็ไม่มีปัญญาที่จะจดจำไว้ได้จนถึงเวลาที่วาระสุดท้ายของชีวิตมาถึง พระบารมีและพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงโปรดช่วยดิฉันระลึกได้ในวินาทีสุดท้าย ดิฉันอธิษฐานขอถวายชีวิต ของตัวเองไว้แทบพระบาทองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความรู้สึกระลึกในพระเมตตาคุณที่มีต่อดิฉันในวันนั้น ทุกวันนี้ดิฉันมีความสุขกับการปฏิบัติธรรมและศึกษาธรรมเพื่อตามรอยบาทพุทธองค์ไปนิพพานในชาตินี้ให้ได้ และยังคงนึกเสียดายว่าน่าจะตายไปในวันนั้นเสียเลยจะดีกว่าเพื่อจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกเบี้ยวๆบูดๆใบนี้อีกต่อไปครับ ก็จบไปอีกเรื่องนึงครับ ต่อไปนี่เป็นเรื่อง นายประชาลาภานันท์ นายอำเภอดีเด่นตายมาแล้ว3 ครั้งนะครับ พี่ประชาลาภานันท์ คุณทองทิวสุวรรณรัตน์เป็นผู้เขียนนะครับ เมื่อครั้งมีการจัดอภิปรายเรื่องตายแล้วไปไหนที่หอประชุม โรงพยาบาลสงฆ์นั้นคุณประสิทธิ์กรุณยวนิชซึ่งชวนผู้เขียนไปสัมภาษณ์ท่านพระครูภาวนาวิสุทธิ์ที่วัดอัมพวัน อำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี ได้พาผู้เขียนย้อนกลับกรุงเทพหลังจากสัมภาษณ์ท่านพระครูเสร็จเพื่อไปฟังการอภิปรายดังกล่าวแต่เนื่องจากเราถึงโรงพยาบาลสงฆ์เวลา 16.30 น.ล่วงไปแล้วจึงได้ฟังท่านกิติวุฒโธสรุปเท่านั้นไม่มีโอกาสที่จะได้ฟังท่านผู้มีเกียรติท่านอื่นๆอภิปรายอย่างน่าเสียดาย แต่ถึงกระนั้นเมื่อการสรุปอภิปรายยุติลงผู้เขียนได้พยายามเข้าพบนายอำเภอประชา ลาภานันท์นายอำเภอดีเด่นแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นผู้อภิปรายท่านหนึ่งจนได้ นายอำเภอประชานี้ก็เกษียณไปแล้วนะครับ ทั้งนี้เพื่อขอนัดหมายสัมภาษณ์ท่านภายหลังเพราะทราบข่าวมาว่า <coughs> ท่านเคยตายไปแล้วถึง3 ครั้ง จะได้พบเห็นสิ่ง อัศจรรย์ต่างๆเหมือนกับพันเอกพิเศษสนอจินรัตน์ได้พบเห็นมานายอำเภอประชาลาภานันท์ได้กรุณาให้หมายเลขโทรศัพท์ที่โต๊ะทำงานของท่านณอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแก่ผู้เขียนเพื่อจะได้นัดหมายกันต่อไป เวลาที่เราได้สนทนาขณะนั้นดูจะไม่เกิน3 นาทีเพราะผู้คนที่ได้มาฟังบรรยายท่านบรรยายเริ่มรุมล้อมท่านและ ผู้เขียนจึงลำลาท่านเพียง แค่นั้น ต่อมาอีก 2-3 วันผู้เขียนได้โทรศัพท์ทางไกลไปหาท่านที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและท่านกรุณาให้ผู้เขียนเข้าพบเพื่อสัมภาษณ์ในบ่ายวันหนึ่งหลังจากที่ได้ใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมงพูดคุยกันผู้เขียนจึงได้เรื่องราวชีวิตจริงของนายอำเภอดีเด่นแห่งประเทศไทยมาเล่าสู่แก่ผู้อ่านทั้งหลายดังต่อไปนี้ เริ่มแรกนายอำเภอประชาท่านบอกว่าเรื่องที่ท่านไปเห็นไปสัมผัสบางสิ่งบางอย่าง แต่ไม่ได้พูดให้ใครฟังนั้นเพราะเกรงว่าท่านพูดไปแล้วเขาคงไม่เชื่อ ทั้งตัวท่านเองก็ไม่แน่ใจว่าท่านฝันไปหรือเปล่าแต่มันแปลกประหลาดตรงที่ความฝันครั้งนี้ไม่เหมือนความฝันอย่างที่ท่านเคยฝันเพราะเป็นการฝันที่ ไปเจอแต่คนที่ตายไปแล้วทั้งสิ้นทั้งได้ไปพูดคุยเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆ เป็นการคุยกันสนุกสนานกับเพื่อนเก่าๆที่รักกันมาก สมัยสงครามญี่ปุ่นและเคยเป็นยุวชนทหารมาด้วยกันซึ่งเขาตายไปหลายปีแล้ว ทั้งจะได้พบญาติพี่น้องหรือคนที่รู้จักมักคุ้นแต่ก็ไม่ได้พูดคุยกันเพียงแต่เห็นท่านเหล่านั้นไม่เหมือน ได้พูดคุยกับเพื่อนที่พูดถึงความหลัง ความเป็นไปต่างๆประดุจคนธรรมดาคุยกันนี่เอง ในอำเภอประชาลาพนันเล่าถึงตอนตายครั้งแรกว่าผมเองสลบหรือจะว่าตายก็ตายมา 3 ครั้งแต่ต่างเวลากันครั้งแรกที่ผมสลบไปก็เพราะถูกเตะกะโหลกแตกในการเล่นรักบี้ระหว่างเกษตรกับนายร้อยจบล ผมเรียนอยู่เกษตรตอนที่ถูกเตะดังป๊อกปรากฏเป็นภาพเห็นชัดเจนเห็นปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยครับ เมื่อก่อนนั้นไม่กี่ปีผมสู้กับปลาช่อนตัวหนึ่งเกือบชั่วโมงกว่าจะเอามันอยู่ปลาช่อนตัวนั้นใหญ่มากครับพอๆกับขานี่แหละ ดูจะเป็นโคตรปลาช่อนปู่ปลาช่อนนี่แหละ แล้วน้ำก็สูงขนาดหน้าแข้งเราปลุกปั้มกันจนเหนื่อยกว่าผมจะตีได้ป๊อกเดียวภาพของปลาช่อนมันผุดขึ้นมาเองเห็นชัดเลยตอนผมถูกเตะและผมก็หมดสติไป พอหมดสติไปตอนนั้นกะโหลกศีรษะของผมมันแตกมันยุบและไปกดประสาทมือเท้าทำให้มือสั่นเท้าสั่นตลอดเวลาผมจำได้คลับคล้ายคลับคลารู้สึกเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับ เพื่อนต้องตบหน้าผมแรงๆเวลาจะหลับถอยลงไปยังนึกว่ามันตบหน้าทำไมมีเรื่องโกรธเคืองเรื่องอะไร แต่ที่จริงเขาตบให้เราคืนสติหมอก็ผ่าตัดผมก็สลบไป2 วันต่อมาวันหลังผมทราบจากหนังสือพิมพ์พาดหัวข่าวว่าผมตายตอนนั้นอายุ 25 ผมเกิดวันที่ 5 ธันวาคม 2471 เบญจเพสพอดี นายอำเภอประชา ลาพนันเล่าว่าเมื่อท่านฟื้นจากการผ่าตัดครั้งแรกแล้วก็ต้องอยู่รักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาร่วมปีจึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ท่านบอกว่า ก็ไม่มีอะไรมีแต่หนังหัวเฉยๆไม่มีกะโหลกเพราะหมอผ่าตัดเอาชิ้นกะโหลกที่แตกทิ้งไปหัวก็บุ๋มเวลาหายใจเข้าหายใจออกมันก็ยุบก็พอเหมือนสมองเด็กอ่อน ผมมาปรึกษาคุณหมอไม่ว่าไม่ไหวละถ้าอยู่อย่างนี้ผมไม่อยากอยู่คืออยู่อย่างบุคคลทุพพลภาพอย่างนี้อย่าอยู่ดีกว่า ก็เลยถามหมอว่าจะทำใหม่ให้ดีกว่านี้ได้ไหม หมอบอกว่าจะทำก็ได้พออีกปีถัดมาในอำเภอประชาเข้าโรงพยาบาลจุฬาเพื่อให้หมอผ่าตัดเป็นครั้งที่สอง โดยหมอผ่าตัดเอากระดูกซี่โครงไปแทนกระดูกกะโหลกศีรษะที่ผ่าตัดทิ้งไปในอำเภอเล่าว่าครั้งนั้นมีการผ่าตัด3 รายรายหนึ่งเป็นไส้ติ่งอีกรายหนึ่งเป็นกระเพาะอาหาร รายผมหนักกว่าเพื่อนคือผ่าตัดกะโหลกกับซี่โครงทุกรายที่ถูกผ่าตัดมานอนเรียงกันเลยผมแทบจะทนไม่ไหว ไม่วันแรกกับวันที่สองมองเท่งไปทีละคน <coughs> ผมเองมีความประหลาดอยู่อย่างหนึ่งคือขณะที่ผมปวดจนเกือบทนไม่ไหว มันก็จะมีเสียงกระซิบที่หูว่าพรุ่งนี้จะดีกว่านี้คล้ายๆจะบอกให้ผมอดทนไว้เสียงกระซิบนี้จะบอก